ครับ ตอนนี้ผมได้ไหว้พระธาตุเสร็จแล้ว ทางทีมงานช่อง Channel on Tour ก็จะพา เที่ยวบรรยากาศบริเวณไหลทางทั้งสองฝั่งของพระธาตุดอยตุงก็จะเห็นทางคดเคี้ยวมากมายเลยทีเดียวครับผมก็จะเป็นทางเล็กๆบริเวณจุดนี้เข้ามาแล้วเท่าไหร่แจ้ง
นี่ไหมเนี่ย
ครับมาแล้วครับ วันนี้ผมจะให้ดูบรรยากาศของ ทางมาของวัดพระธาตุดอยเบาก็จะมี
ตุง
ดอยตุงก็ดีครับก็จะเป็น2เส้นทางทางนี้ก็จะเป็นเส้นสายเก่าทางนู้นก็จะเป็นเส้นสายใหม่นี่คือทางลงของ พระธาตุดอยตุงครับถ้าใครอยากมาพระธาตุดอยตุงครับก็จะศึกษาเส้นทางว่าทางคดเคี้ยวหรือไม่ก็จะเห็นบรรยากาศบริเวณข้างทาง ของที่ผมขับรถอยู่ขณะนี้ครับผมนี่คือการไลฟ์สดแบบเรียลไทม์ ไลฟ์สด
สมหนึ่งคน
แบบให้เห็นธรรมชาติความสวยงามอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ครับนี่คือถนนลงของวัดพระธาตุดอยตุงก็จะเห็น
127
สวัสดีครับ127เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่อันตรายมากพอสมควร เพราะว่าก็จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยช่วงฝนตกนะก็จะเป็นถนนลื่นครับในการขับรถลงเขาก็เพิ่มความระมัดระวังครับก็จะมีแผ่นดินไหวครับ สวัสดีครับ 200-300 กว่าคนจุดนี้ก็จะเป็น ทางลงของพระธาตุดอยตุงก็จะมีทางคดเคี้ยว มากมายเลยทีเดียวครับผมนี่ก็จะเป็นเส้นทางเล็กครับผมครับถ้าใครอยากมาวัดพระธาตุดอยตุงครับต้องศึกษาเส้นทางก็จะมี2เส้นนี่คือถนนสายเก่าครับก็จะมีทางเล็กมากพอสมควรครับ ครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Channel ชีวิตจริงออนทัวร์ครั้งนี้ผมเดินทางมาเกือบ200 กิโลเพื่อจะให้เห็นบรรยากาศของวัดพระธาตุดอยตุงครับผมนี่คือเส้นทางของทางเหนือถ้าใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ
214
มาสัมผัสธรรมชาติมาสัมผัส บรรยากาศหนาวๆนะทางเหนือก็ทางนี้ก็ ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาวัดพระธาตุดอยตุงครับตอนนี้ก็จะมีงานไหว้พระธาตุอยู่ครับมีคณะญาติธรรมมาจากกรุงเทพเยอะแยะมากมายเลยเดียวผมได้สตรีมมิ่งสดไปแล้วครับผมครับนี่คือทางที่จะผมให้เห็นการ ลาดชันครับของวัด ทางลงของพระธาตุดอยตุงถนนสายเก่าครับทีมงานตั้งกล้องนิ่งๆ แพนกล้องนะเดี๋ยว ผู้ชมจะเวียนหัวจะให้ดูภาพให้สวยๆยังให้พยายามดูรถให้ถนนไหลทางครับผมให้นิ่งๆไว้ครับ สวัสดีครับ300กว่าคนครับ อันนี้คือเส้นทางของบรรยากาศวัดพระธาตุดอยตุงนะครับตอนนี้ก็จะเป็นถนนสายเก่าครับก็จะมีความคดเคี้ยวมากพอสมควรก็จะมีทางลาดชันครับถ้าเป็นสายใหม่ก็จะกว้างกว่านี้แล้วก็วิ่งสะดวกครับเส้นนี้ก็จะเกิดอุบัติเหตุบ่อย นะครับมีป้ายบอกทางการใช้เกียร์ต่ำการลดความเร็วครับผมไม่เกิน40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ครับ ทางมันจะเล็กครับผมครับ นี่ครับนี่คือธรรมชาติเอาแผนกล้องด้านนอกหน่อยทีมงานอันนี้ก็จะเป็นต้นไผ่นะครับนี่อันตรายมากเลยครับผมโอ้ต้นไผ่ร่วงอุ้ยอุ้ยดูหลังคาไหม โอ้ครับอันตรายมากเลยครับผมเห็นไหมครับต้นไม้ไผ่ตัวนี้ร่วงครับผม อันนี้ก็จะเป็นอันตรายสำหรับรถใหญ่มากพอสมควรเลยทีเดียวครับ ทีมงานเท่าไหร่แล้ว
98
ครับสวัสดีครับ98คนดูครับ ครับนี่คือผมจะให้เห็นถนนของ ทางลงวัดพระธาตุดอยตุงนะครับผมครับนี่คือเส้นถนนไม่ใหญ่มาก ครับมันจะเป็นเส้นทางเล็ก ทางคดเคี้ยว อันตรายพอสมควรครับต่างกับทางอำเภอสังขบุรีก็จะเป็นทางใหญ่กว่านี้ครับทางเส้นทางเหนือก็จะเล็กแต่ถนนหนทางถือว่าดีมากพอสมควรครับ ครับมันก็จะเป็นตอนนี้มันจะเป็นทางลักษณะทางลงครับลาดชันลงไปเรื่อยๆ ครับนี่คือทางลงวัดพระธาตุดอยตุงนะครับ ครับ เท่าไหร่
120
ครับสวัสดีครับ120คนดูครับผม ตอนนี้เส้นทางก็จะมาบรรจบกันทั้งสองเส้นก็จะไปได้ทั้งสองฝั่งอันนี้มันก็จะบอกว่าสายเก่ากับสายใหม่ตอนนี้ผมก็จะมุ่งหน้าไปอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะตอนนี้ผมก็ได้ลงบริเวณพื้นที่ด้านของทางขึ้นวัดพระธาตุดอยตุงเป็นที่เรียบร้อยก็จะเห็
328
นถนนหนทางที่กว้างใหญ่พอสมควรตัวนี้ก็จะเป็นถนนสายหลักที่จะไป แม่สายครับตัวนี้คือเส้นทางออกเป็น ทางที่ยังไม่ทำถนนหนทางก็จะเป็นทางขรุขระก็จะเป็นทางลักษณะหินลูกรังนะเมื่อ10 กว่าปีก่อนตอนนี้ ทางหลวงชนบทนะ ได้พัฒนาการขยายถนนการบอกป้ายจราจรก็ดี เยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวที่จะมาวัดพระธาตุดอยตุง มาเยี่ยมชมพระตำหนักดอยตุงก็จะมีทิวทัศน์ที่สวยงามเพราะตอนนี้อากาศเย็น มีหมอก ครับเดี๋ยวยังไงติดตามบรรยากาศไปพร้อมๆกับผมเลยครับ
212
ครับสวัสดี212ครับสวัสดีด้วยเลยครับท่านนะ ท่านมอนิเตอร์อยู่ ครับตอนนี้ผมใช้ความเร็วไม่เกิน75 หรือ 80 กิโลเมตรนะครับก็จะเจอทางแยกที่จะไปพระตำหนักดอยตุงครับ เส้นนี้ก็จะมาเจออีก2เส้นหลักครับ ทีมงานแผนกล้องไปทางนี้ทางขวามือนิดนึงครับเส้นนี้ก็จะเจออีกเส้นที่นักท่องเที่ยวยังงงกันอยู่ครับ เส้นนี้ก็จะเส้นแยกที่จะไปพระตำหนักดอยตุงครับก็จะมีทางแยกบริเวณจุดนี้ครับผมเนี่ยทางหนักดอยตุง <coughs> ก็จะขึ้นได้2เส้นครับผม <coughs> ครับเนี่ย จะเลี้ยวขวาพระตำหนักดอยตุงจะเลี้ยวขวาถ้าไปแม่จันเชียงรายก็จะไปทางซ้ายมือนี่ครับผมครับเส้นนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยว งงครับผมงงเยอะเลยทีเดียวผมบอกเลยก็จะเป็นเส้นที่กันครับนี่คือถนนสายเก่าครับ เท่าไหร่
207
ครับสวัสดีครับ207คนนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Channel on Tour ครับถ้าผมก็จะไปเชียงรายถ้าผมมีโอกาสผมก็อาจ ถ้าเวลาทันผมอาจขึ้นสกายวอล์กที่จะไปเห็นบรรยากาศยามเย็นของวัดพระธาตุดอยเวาต่อไปแต่บายลง ให้ชมบรรยากาศบริเวณพระธาตุจุดท่องเที่ยวนะจุดบริการท่องเที่ยวนะตรงนี้เดี๋ยวถึงแล้วครับตรงนี้ผมจะให้ดูบรรยากาศ มุมสวยๆจุดหนึ่งของ นักท่องเที่ยวที่จะมาถ่ายรูป จุดนี้ครับผมก็จะเห็นบรรยากาศบริเวณภายในจุดนี้ครับผมสวยงามอลังการเลยทีเดียว ลงไปถ่ายรูปได้เลยครับ ท่านลงไปเลยเดี๋ยวไปลงแผนกล้องเอาบรรยากาศเลยลงให้เขาเห็น บรรยากาศด้วยบรรยากาศด้วยครับ แผนกล้องอย่าแผนดีๆเลยถือกล้องนั้นนะ
101 คน
ครับบริเวณที่ผมอยู่นี้เป็นบริเวณ ของ ภูเขาของวัดพระธาตุดอยตุงก็จะเห็นจุดชมวิวร้านค้า จุดนี้ก็จะเป็นจุด ที่จะให้นักท่องเที่ยวมาชมบริเวณจุดนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นร้านค้าครับ บริเวณที่ผมมาก็จะเป็น ด้านล่างครับผมด้านล่างนี่ครับครับสวัสดีครับ129คนดูครับใครที่ดูผมแล้วก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับที่ติดตามทางช่อง Channel on Tour นี่ครับก็จะมีป้ายบอกครับ ครับเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูครับครับ ครับ นี่คือทางไปพระตำหนักอำเภอแม่ฟ้าหลวง สามเหลี่ยมทองคำก็จะมีป้ายบอกอย่างนี้ครับผมทะเลสาบเชียงแสนอำเภอแม่จันนี่ครับคือบรรยากาศของ นะอำเภอแม่ฟ้าหลวงบริเวณจุดนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามมากเลยทีเดียวครับผมนะก็จะเป็นธรรมชาติมี ต้นไม้มีลมนะ ผมบอกได้เลยว่าจุดนี้เป็นจุดสำหรับที่จะมาถ่ายรูปมาเห็นบรรยากาศ สวยๆครับเดี๋ยวยังไง ครับทางเดี๋ยวยังไงทางช่อง Channel ที่ผมจะเดินทางไปพระธาตุดอยเวาเดี๋ยว ทางช่อง Channel จะขอล่ำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม